กำไรว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่ายกับความสะดวกสบายแบบนี้ไหม
คือเดี๋ยวจะมีดราม่าว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมต้องทำตัวเป็นคุณหญิงคุณนายเหรอหรืออะไรแบบนี้จริง
อ้าวก็กูมีตังค์อ่ะอันนั้นวันถึงวันที่กูมีตังค์แล้ววันนี้กูไม่มีตังค์วันนี้กูก็สวมบทให้ดูว่าวันนี้กูไฮโซ กูเอารถมาขายก็ไม่ใช่รถกูเองเหมือนกัน วันนี้ฮะ One Day with 300 Garagelife Showroom นะฮะเราจะไปกับ Lexus LM 300H ครับวันนี้ผมแชมป์300 รับหน้าที่ในการที่จะใช้รถคันนี้ 1 วัน บอกว่าเฮ้ย ทำไมต้องเอาคันนี้ไป one day ฮะเพราะคันนี้เป็นรถคันหนึ่งครับที่หาได้ยากมากๆในตลาดตอนนี้แม้แต่รถใหม่ป้ายแดงต้องรอ2 ปีนะครับวันนี้เราจะไปทำงานกับรถคันนี้กันครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าว่าทำไมมันเป็นสุดยอดรถตู้ที่ใครๆหลายคนถวิลหาอยากจะเป็นเจ้าของครอบครองและได้ใช้รถคันนี้กันครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถแล้วฮะเราจะบอกกำหนดการในการทำงานของเราวันนี้แล้วกันวันนี้ผมมีดูรถตอน 10:30 ถึง 11 โมงครับตอนนี้เราออกมาตอน 10 โมงครึ่งแล้วแต่อยู่ใกล้ๆเองไปที่คอนโดแถวซีคอนบางแคนะฮะก็จะไปดูรถ1คันเป็นรถ Toyota FT86 แต่ก่อนอื่นฮะวันนี้เราจะ One Day with Lexus LM 300H รุ่น4 seat นะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะเห็นการรีวิวหรือการใช้รถแบบนี้ในหลายๆเทปนะฮะแต่วันนี้เราเป็น EP พิเศษ EP หนึ่งที่ได้เอารถ Lexus ที่เป็นตัวพิเศษเลยมานั่งลองใช้จริงๆใช้ชีวิตจริงๆนะฮะเราก็จะใช้ชีวิตเป็น CEO แบบพี่เบียร์ใบหยกแล้วกันเนี่ยเราดูนะฮะไปดูคลิปได้พี่เบียร์ใบหยกใช้รุ่นนี้ออกทุกคลิปเพราะพี่เบียร์ใช้รุ่นนี้อยู่จริงๆนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นที่คนที่ใช้รถตู้ก็คือความฝันอะอยากจะมีรถตู้ Lexus รุ่นนี้อยู่นะฮะวันนี้เรามีโอกาสได้ รถรุ่นนี้เข้ามาขายเราก็เลยมารีวิวลองใช้งานกันดูดีกว่าว่าคนที่จะใช้รถแบบนี้ต้องเป็นคนประเภทไหนหรือใช้แบบไหนถึงจะถูกลักษณะการซื้อรถคันนี้ เวลาคุณที่ซื้อไปคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้ใช้รถตู้อ่ะไม่เป็นไรสามารถที่จะมีครอบครัว4คนใช้อันนี้ก็ได้แต่ผมจะบอกแบบนึงว่าถ้าคุณเป็นผู้บริหารนะแล้วคุณจะซื้อ S Class คุณลองมาดูแบบนี้อีกแบบหนึ่งก็ได้มันโคตรอภิมหาหรูหราเลยครับอ่ะเราเริ่มจากภายในก่อนละกันวันนี้ครับรถ Toyota Lexus ที่เป็นตัว4 seat เนี่ยหรือ4ที่นั่งเนี่ยจุดเด่นของมันคือเบาะครับเบาะเนี่ยมันเป็นเบาะ VIP โคตร VIP เป็นเบาะเหมือนเครื่องบินเจ็ตอะเครื่องแบบว่าเหมือน private jet เลยอะฮะก็คือนั่งโคตรสบายเวลาที่คุณเหนื่อยเนี่ยคุณสามารถที่จะนั่งอยู่บนรถเนี่ยแล้วก็คุณต้องไปทำงานต่อเนี่ยสามารถพักผ่อนได้แบบ 100% รถคันนี้นะฮะสิ่งที่คุณได้ก็คือ seat เนี่ยสามารถปรับที่จอตรงกลางได้เลยนะฮะสามารถปรับนี่ผมว่าเป็น ไฟฟ้าหมดนะครับนี่เห็นไหมขึ้นมาละ ยืดได้อีก นี่ นะฮะ แล้วก็เบาะสามารถเอนได้ คุณคิดดูดิ โอ้โหโคตรสบายอะ เหมือนคุณนั่งอยู่บนเบาะ หรือว่าโซฟาที่แบบนิ่มๆอะครับคุณคิดดูดิว่าเวลาที่คุณเหนื่อยๆทำงานมาเหนื่อยๆอะแล้วคุณต้องไปทำงานต่อหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้แบบนอนน้อยแล้วก็รู้สึกว่านั่งอยู่ในรถประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงคุณสามารถที่จะพักผ่อน เพื่อไปเริ่มงานต่อได้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ผมรู้สึกว่าโคตรสบายนั่งโคตรสบายครับแล้วที่ได้ครับอันนี้ก็จะมีแบบในเรื่องของการแต่งหน้ามีกระจกด้านหลังไม่เหมือน Benz S-Class นะครับและในส่วนของไฟต่างๆเนี่ยก็อำนวยความสะดวกค่อนข้างมากนะฮะมีปลั๊ก USB นะฮะแล้วก็มีนี่ด้วยเสียบหูฟังด้วยเรายังไม่ได้ลองเลยอ่ะ มีเสียบหูฟังมีเสียบ USB ด้วยชาร์จแบตแบบดีอ่ะสมมุติว่าอันเนี้ยผมพก power bank เปลี่ยนจาก power bank มาเป็นนี้แทน ก็ชาร์จได้เช่นกันฮะ รู้หมดเลยว่ากูสายมู แล้วก็อย่างหนึ่งฮะความเป็นกั้นกลาง partition สำหรับรถ Alphard Vellfire ส่วนใหญ่จะมีน้อยมากนะฮะใน Lexus คันนี้มันมีให้ครบเลยเป็น partition ซึ่งมาจากโรงงานแบบนี้เลยการตั้งตำแหน่งของเบาะ ผมบอกเลยว่าทำไว้ได้ดีมากเพราะว่าเขาอะตั้งอยู่จุดระหว่างกึ่งกลางตัวรถหมายความว่าห้องโดยสารด้านหลังที่กั้น partition แล้วก็ตัวรถด้านหลังเนี่ยเอาเบาะออกจาก2แถวเหลือแถวเดียวอยู่ระหว่างกลางสามารถยืดขาได้เต็มที่และวางของได้เต็มที่ครับเบาะอันนี้นะฮะก็สามารถปรับมีอุ่นร้อนมีลมด้วยนะอันนี้มีลมขึ้นมาด้วยนี่ครับลมเพื่อเวลาที่รถร้อนๆขึ้นมาเนี่ยนั่งก็แบบสบายๆเลยนะครับ ในส่วนของไฟต่างๆสามารถปรับได้หมดผ่านหน้าจอนี้เลยเปิดได้ละเห็นไหมเปิดติดละสามารถที่ปรับที่หน้าจอนี้ได้ทุกอย่างเลยแล้วก็ในส่วนของ partition กั้นกลางสามารถปรับตรงนี้ได้เลยอ่ะ เอาขึ้นลงได้เลย นี่ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วสามารถปรับให้มันขุ่นได้อ่ะ เนี่ยปรับให้มันขุ่นได้คือคุณต้องการความเป็น private อ่ะสมมติวันนี้คุณอยากอยู่กับแฟนคุณอาจจะแบบว่าถ้าเป็นอย่างพี่น้าแจ่มอะไรเงี้ยมานั่งอาจจะแบบมีนัวๆบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องใช้ตัวนี้แหละแต่ผมอยู่กับครอบครัวอาจจะแบบมีบ้างเป็นไงเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยนะฮะตามสไตล์คนรักครอบครัวนะฮะ อ่ะต่อไปเรื่อง option ครับ ในเรื่องของ option ทั่วไปก็กระจกสามารถปรับขึ้นปรับลงได้จากด้านข้างนี่เลยสวิตช์อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เครื่องเสียงเป็น Mark Levinson นะฮะซึ่งมาครบหมดชุดนี้เครื่องเสียงดีมากนะฮะแล้วก็มีตู้เย็นด้วย คันนี้มีตู้เย็นให้คุณครบหมดนะครับแช่น้ำได้สบายๆนะเหมือนตอนที่ผมใช้ Land Cruiser อ่ะผมแช่น้ำทุกทริปเลยไปไหนโอ้โหผมยังคิดถึง Land Cruiser เลยอยากมีรถที่มีตู้เย็น Sprinter ยังไม่มีเลยนะ นาฬิกาบ่งบอกเวลานะฮะ แอร์ปรับด้านบนได้หลังคาซันรูฟนะครับซึ่งผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันอำนวยความสะดวกมากๆสำหรับคนที่ใช้รถคันนี้แล้วแบบ เป็นนักธุรกิจต้องการความแบบสะดวกสบายซึ่งนอกจากจอตรงกลางแล้วเนี่ยยังปรับที่ด้านข้างนี้ได้ เนี่ย นี่ปรับขึ้นลงได้เห็นไหมปรับขึ้นลงได้ อันนี้เก๊กลางครับสามารถวางของวางถุงพลาสติกวางกระดาษไว้ได้วาง iPad แท็บเล็ตได้นะฮะของตรงกลางนะฮะซึ่งสำหรับคนที่อยากจะใช้รถแบบนี้ผมมองว่าถ้าคุณเป็นนักธุรกิจที่ใช้รถทุกวันเปลี่ยนจากรถ S-Class มาใช้รถแบบนี้ผมว่ามันสะดวกสบายอย่างหนึ่งคือนอนสบายไว้ของได้ทำงานได้อย่างผมเนี่ยสมมุติว่าถ้าผมได้มีรถใช้คันนี้ผมก็จะนั่งทำงานแบบนี้ฮะ คือไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายครับก็ลองเวทดูสำหรับคนที่อยากจะได้รถตู้1คันแต่ผมไม่แนะนำกับใช้กับครอบครัวนะรถคันนี้เพราะว่าเมื่อใดที่คุณมีครอบครัวสมมติคุณมีลูก2คนลูกคุณจะเป็นเจ้านายคุณแทนนั่งอยู่ข้างหลังแล้วคุณกับเมียคุณก็นั่งอยู่ข้างหน้าแต่มันไม่ได้ขับเร็วร้ายเดี๋ยวเราจะไปลอง test ขับด้วยว่าเฮ้ยถ้าเป็นคนขับจะเป็นยังไงเพราะว่ามันมีกั้นกลาง partition ใช่ป่ะส่วนใหญ่ที่เป็นรถโฟล์คาราเวลเลยแม่งนั่งอย่างงี้ นั่งขับอย่างงี้ นั่งอย่างงี้เลยแต่ลองดูว่านี้ขับแล้วเป็นยังไงบ้างอัตราเร่งดีไหมแตกต่างกับAlphard Vellfireอย่างไรฮะก็อันนี้ในส่วนของภายในนะเรารีวิวแบบคนใช้จริงเดี๋ยวเราจะไปลองขับดูว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวรอบนอกกันด้วยครับ เรียบร้อยแล้วฮะภารกิจแรกครับเมื่อกี้มาที่พาร์คคอนโดตรงแถวซีคอนสแควร์นะฮะก็มาซื้อรถ1คันเป็น Toyota FT86 ครับเป็นลูกค้าเก่าเราเองก็เปลี่ยนรถก็ยังนึกถึงเราให้เรามาดูแลเรื่องการขายทั้งซื้อทั้งขายให้เราดูแลครับเนี่ยรถกำลังมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะวิ่งข้างๆเหมือนช็อตแบบ เหมือนไอห่าดูดิแม่งไม่เร่งมามันคิดว่ากูคงรออะไรมั้งไม่กล้าแซงกูครับเนี่ยรถกำลังมาแล้วเนี่ยดูดิเบรกเขาเบรกเว้ยเบรกเขาไม่แซงเว้ยคือกูจะถ่ายรถว่ากูได้รถคันนี้มานี่ไง FT86 ครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จบไป1คันหลังจากนี้เราก็ต้องขับรถเองไงเพราะเมื่อกี้มันขับมาให้มันต้องขับคันนั้นกลับเราก็เลยขับคันนี้สิ่งแรกที่เราเจอก่อนเลยเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับคันนี้ครับน้ำมันไม่เติมครับก็ไม่คิดจะบอกกูเลยว่าน้ำมันหมดนะฮะอ่ะวันนี้เราจะมาลองสมรรถนะในการขับขี่คันนี้แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสิ่งแรก first impression ในการขับนี่คือการขับครั้งแรกของผมสำหรับเจ้า Toyota Lexus LM 300h นะฮะซึ่งเป็นระบบไฮบริดผมเป็นคนที่แอนตี้เรื่องระบบไฮบริดมากถ้าใครที่ดูคลิปผมหลายๆคลิปเนี่ยผมรู้สึกว่ารถไฮบริดประหยัดจริงแต่ถึงเวลาซ่อมแบตซ่อมอะไรแล้วมันเหมือนเอาเงินที่ประหยัดค่าน้ำมันอะมาจ่ายค่าแบตในส่วนตัวผมนะฮะก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เชียร์ให้คนขับไฮบริดเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ระบบของรุ่นใหม่ๆอย่าง Prius เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นอย่างนี้ก็ดีขึ้นครับขับคือนิ่ม ตอนนี้นิ่มไม่มีเสียงไม่มีอะไรสิ่งแรกที่สัมผัสได้ผมรู้สึกว่า อุปทานไปเองว่าเนี่ยกระจกมันนิ่มอะไรมันนิ่มไปหมดเลยตอนที่เราแลกบัตรอ่ะก็คือกูก็จำไม่ได้ว่าAlphardมันนิ่มแบบนี้เปล่าส่วนพวงมาลัยก็เป็นรูปแบบของ Lexus เรียบร้อยหมดแล้วสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งจอหน้าจอหลังเนี่ยสามารถปรับจากข้างหลังได้แล้วก็ในส่วนของปุ่มปรับต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยอ่ะเป็นเหมือน Magic Mouse อ่ะกดได้เลยอะไรได้เลยนะฮะมี map ให้ครบหมดนะฮะวิทยุทุกอย่างครบหมดคันนี้แต่สิ่งหนึ่งครับรถคันนี้นะถ้าคุณปิด Lexus มันจะเป็น Alphard ทันทีเลยเป็น Vellfire ทันทีเลยคันนี้ได้ option ในส่วนของกระจกมองหลังด้วยอันนี้เป็น option ที่สำคัญอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณขับรถที่มี partition กั้นหลังคุณจะไม่เห็นรถข้างหลังเลยมันดูยากมากนะฮะอันนี้มีกล้องหลังให้คุณครบมีซันรูฟข้างหน้าซึ่งตอนนี้รถ Alphard Vellfire ก็นำไปเปลี่ยนแปลงดัดแปลงเป็น Lexus กันเยอะนะฮะชุดหนึ่งประมาณ 200,000 กว่าบาทสามารถที่จะแปลงเป็น Lexus แล้วในส่วนของภายนอกนะครับขับขี่อารมณ์เหมือนขับรถไฮบริดทั่วไปครับอัตราเร่งก็ค่อนข้างดีนิ่มเหมือน Alphard Vellfire ทั่วไปไม่แทบจะไม่แตกต่างเลยที่จ่ายเพิ่มขึ้นอีกคันหนึ่งประมาณ3ล้านเนี่ยคือจ่าย option ในเรื่องของเบาะ แล้วก็ภาพลักษณ์ด้านนอก แล้วก็ branding ของ Lexus ครับคันนี้ได้กล้อง360องศานะฮะผมว่าพวกภายในวัสดุมันเหมือน Alphard Vellfire ทั่วไปแหละเฮ้ยมีชาร์จแบต ชาร์จก่อนเลย อันนี้เป็น wireless charger ครับเป็น option โดยรวมครับ เดี๋ยวเราจะลองขับดูเดี๋ยวรอทางยาวๆเราจะลองอัตราเร่งดูว่าเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้ขอให้พ้นจาก รถติดนิดนึงแล้วเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่งกันดูแล้วกันฮะ จริงๆก็ ไม่ได้ต่างกับ Alphard Vellfire ทั่วไป ซึ่งมันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะฮะก็ทำให้การขับขี่ของรถเนี่ยไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากคือจำลองแบบนี้ดีกว่าคือมึงขับ Alphard Vellfire แหละเอาแค่นี้แต่แค่มึงอยู่ในโลโก้ Supreme อ่ะเหมือนมึงใช้หลุยแต่โลโก้ Supreme อ่ะประมาณนั้นอ่ะแต่คุณจะได้ในส่วนของเรื่องของภายในด้านหลังมากกว่าจริงๆแล้วผมว่าส่วนของด้านหน้าอาจจะไม่ได้แบบว่าตอบโจทย์ให้สำหรับคุณมากมายแต่สำหรับด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือน private jet ถ้าคุณจะซื้อ Alphard Vellfire ที่เป็น Royal Lounge อ่ะราคา5ล้านกว่าแล้วมันก็คงเบียดเบียดกับรุ่นนี้แหละ ก็เลยมองว่าขยับนิดนึงเป็น Lexus เลยว่ามันคือที่สุดของที่สุดของรถตู้นะตอนนี้นะฮะ ขับขี่ดีวัสดุดีก็เดี๋ยวเราลองใช้งานต่อวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่โชว์รูมเดี๋ยวไปรับเจ้านายผมเรามีถ่ายงานกับเลสแวร์ในช่วงของ Talk กันไหมพูดคุยเรื่องการทำงานของพี่บังเลสแวร์นะฮะบังก้าเลสแวร์ว่ามาได้ยังไงทำไมถึงเป็นอันดับหนึ่งของวงการเสื้อซิ่งต้องเลสแวร์ครับก็เดี๋ยวเราไปรับเจ้านายผมก่อนคุณกำไรใจดีนะฮะเดี๋ยวเขาจะนั่งไปด้วยแล้วลองสัมภาษณ์คนที่ไม่ได้สนใจว่ารถอะไรยังไงไม่รู้ด้วยว่า Alphard Vellfire มันต้องยังไงมันต่างกันยังไงทำไมมันถึงแพงอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองถามเขาดูว่าเขาเป็นไงแล้วในมุมมองของเขาว่าถ้าเขามีเงินเยอะๆเขาจะซื้อใช้ไหม ไป เราอยู่กับน้องกำไรใจดีจ้า
สวัสดีค่ะค่ะ
ก็วันนี้เราชวนมานั่งดีกว่ารถตู้ ปกติกำไรใช้รถตู้อะไรอยู่ครับ
ปกติกำไลใช้โฟกนะ
ทำไมถึงใช้โฟล์คทำไมถึงชอบใช้โฟล์ค
เอาแบบที่มาที่ไปก่อนนะแรกๆก็คือไม่ค่อยชอบโฟล์กเพราะว่าโฟล์กอะรู้สึกว่าเวลานั่งอะเสียงมันจะดังกุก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 ด้วยความที่เราอะเคยนั่งแต่ตัวเก่าด้วยมั้งแล้วพอมาใช้ Alphard Vellfire รู้สึกว่าใช้แล้วสะดวกสบายกว่า แล้วก็ในเรื่องของแบบว่าเวลาที่จะไปไหนกับลูกอะไรเงี้ยมันนั่งสบายกว่าในเบาะที่เป็นเบาะโดยสารคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะคะแต่พอว่าเริ่มที่ลูกเริ่มโตแล้วเนี่ยเริ่มที่จะต้องนั่งรถไปไหนคนเดียวรู้สึกแบบต้องการโฟล์กแล้วอะเราอะเหมือนคนที่ทำงานผ่านโทรศัพท์ตลอดเวลาใช่ไหมคะแล้วเราไม่สามารถที่จะขับรถไปเล่นโทรศัพท์ไปด้วยหรือว่าดูลูกไปด้วยในขณะขับรถอะมันอันตรายมากก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยงั้นมีคนขับรถดีกว่าพอมีคนขับรถน่ะในบางอย่างที่เราจะต้องคุยเรื่องงานหรือว่าต้องการช่วงเวลาส่วนตัว Alphard Vellfire ไม่ตอบโจทย์แล้วใช่ไหม
คือ ต้องบอกนี้ว่า
อืม
Alphard Vellfire เนี่ยเวลามีคนขับรถเนี่ยหมายความว่าเราจะพูดคุยกันเนี่ยมันจะไม่เป็น private
ใช
พอ่เป็นโฟล์คคาราเวลเนี่ยมันจะมี partition กั้นกลางแบ่งโซนสำหรับคนขับรถอย่างเงี้ยเราคุยงานกัน
อืม ใช
มันมีบาง่สิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องของภายในไม่อยากให้ภายนอกได้รับรู้
ถูกต้องอะอย่างเช่นแบบบางครั้งกำไรแบบว่าเหมือนไป hang out กับเพื่อนบ้างเอาเพื่อนมาพูดจาที่มันแบบ ไม่น่าฟังหยาบคายทะลึ่งตึงตังบ้างอะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีในลุกเนี้ยเราก็ไม่ได้อยากที่จะให้ทุกคนเห็นก็เลยคิดว่าแบบโฟล์กเนี่ยตอบโจทย์แล้วเออเนี่ยแหละเนี่ยคือเหตุผลในการที่เลือกโฟล์กใช้แต่ถามว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นรถตู้ที่รู้สึกว่าใฝ่ฝันจริงๆอยากจะมีสักคันจริงๆนะคะก็เป็น Lexus นะสีดำพูดเฉยๆแต่อยากให้รู้ว่าอยากได้นะ
สี่ที่นั่งกับสองที่นั่ง
สี่ที่นั่งดิ
สี่นั่งหมายความว่าด้านหลังสี่ที่นั่งนะฮะอย่างตอนนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นตัวสองที่นั่ง
สองที่นั่ง
วันนี้ก็เลยชวนคุณกำไรมานั่งว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างกำไรทุกทีนั่งโฟล์ก ตามยถากรรมที่เราซื้อไหวตอนนี้ก็ขับนั่งโฟล์กแล้ววันนี้มานั่ง
<laughs>
Lexus เป็นยังไงบ้างสิ่งแรกที่เห็นรถ Lexus คันจริงๆเป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าพอเห็นแล้วอะก็ว้าวนะมันล้ำว่ะแล้วมันสวยที่สำคัญเลยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายบนรถเนี่ยมันครบ
ตอนนี้นั่ง
อืม
Lexus คันนี้มาระยะเวลาน่าจะประมาณสักชั่วโมงแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้นั่ง Lexus LM
รู้สึกร้อนไม่เป็นสุขเลย
ทำไมอ่ะ
มันแบบกระวนกระวายครั่นเนื้อครั่นตัวแบบว่า
เพราะอะไร
<laughs> อยากมีไว้ในครอบครอง <laughs>
นั่งแล้วเป็นไงให้แฟนคลับจะได้รับรู้ว่าเอ้ยนั่งแล้วสบายไหมแตกต่างกับ Alphard Vellfire ไหมอะไรเงี้ย
จริงๆถามกำไรนะถ้าเทียบกับตัว Alphard ที่แต่ง VIP Royal Lounge
เราก็เคยนั่งมาแล้ว
ใช่ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงอะกำไรมีรีวิวอยู่ใน
นะ
TikTok กำไรใจดีเดี๋ยวขึ้นไว้ คือถ้าเทียบกันแล้วอ่ะภายในเนี้ยมันก็จะค่อนข้างคล้ายกันค่ะความสะดวกสบายเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันแต่ว่ารู้สึกว่าภายใน
ครับ
Lexus ใหญ่กว่ากว้างกว่าไม่รู้กว้างกว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าในความรู้สึกกำไรรู้สึกว่ามันกว้างกว่านะ
ตอนนี้อิงจากความรู้สึกนะจากคนที่ไม่ได้เป็นคนรู้เรื่องรถแบบพื้นที่แต่ละคันมันเท่ากันไหมหรือไม่เท่ากันนะครับ
เออ อืมอืม
เอาจากความรู้สึกเราล้วนๆเลยว่านั่งแล้วเป็นไง
ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเออนั่งสบายโหระดับนี้นั่งไม่สบายก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วมันก็ต้องนั่งนั่งสบายอะสบายมาก
นะครับ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้ซื้อระหว่างรถเบนซ์ S-Class ที่นั่งข้างหลังกับรถตู้แบบนี้ที่นั่งได้2คนจะเลือกแบบไหนในราคาที่ใกล้ๆกัน
ถ้าใน range ราคาใกล้กันใช่เปล่าสุดท้ายกำไรก็เลือกรถตู้อะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถนั่งอ่านหนังสือบนรถก็สะดวกนั่งกินข้าวบนรถก็สะดวกทำอะไรก็สะดวกไปชอปปิงอะไรเอยก็เก็บสัมภาระได้เยอะสำหรับกำไรเลือกรถตู้อะเออเพราะว่ายังไงก็รู้สึกว่า lover รถตู้มากกว่าถ้าเป็นรถประเภทที่แบบเน้นความสะดวกสบายความ VIP นะคะ
ถามหน่อยว่าอันเนี้ยผมถามเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากจะรู้อยู่แล้วว่าการที่ใช้รถตู้แบบนี้แล้วคนรู้สึกชอบมองว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้รถแบบนี้มันเกินราคาเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยกำไรมีความสามารถพอกำไรเห็นว่าเนี้ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาไหมสมมุติว่าวันเนี้ย
อืม
กำไรไปที่หนึ่งไอ้ที่หนึ่งเหลือเวลาว่างสามารถพักผ่อนได้อะไรอย่างเงี้ยกำไรว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่ายกับความสะดวกสบายแบบนี้ไหม
คือเดี๋ยวจะมีดราม่าว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมต้องทำตัวเป็นคุณหญิงคุณนายเหรอหรืออะไรแบบเนี้ยจริง
อ้าวก็กูมีตังค์อ่ะอันนั้นวันถึงวันที่กูมีตังค์แล้ววันนี้กูไม่มีตังค์วันนี้กูก็สวมบทให้ดูว่าวันนี้กูไฮโซ
<chuckles> <chuckles>
กูเอารถมาขายก็ไม่ใช่รถกูเองเหมือนกัน ก็แค่อยากลองใช้ดูว่าใช้ชีวิตแบบว่าไฮโซเป็นยังไงจะได้เข้าใจคนที่เขามีเงิน
อืม อืม
เขาเลือกซื้อความสะดวกสบายเหมือนซื้อเวลาอยากให้กำไรพูดแบบว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งอ่ะมีโอกาสที่จะใช้รถแบบนี้เพื่อให้สะดวกสบายในการเดินทางอ่ะกำไรว่ามันคุ้มค่าไหม
ถ้ารายจ่ายมันไม่ได้ทำภาระหรือความเดือดร้อนอะไรให้ใครนะคะถ้ามันมาจากกำลังของเราโดยถูกต้องนะคะกำไรมองว่ามันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่มันจะต้องมานั่งคำนวณว่าคุ้มเขาไหมเพราะว่าเอาตรงๆจากประสบการณ์ตรงนะ คนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อ
ครับ
คือจริงๆถ้าวันหนึ่งเราแบบว่าเรา success อะเราทำงานเหนื่อยแล้วอะมันไม่มีใครเหนื่อยมาเพื่อลำบากอะถูกไหม
ถูก
เราทำงานเก็บเงินแทบตายมาเพื่อลำบากเหรอ
ใช่
ใช่เปล่าเราทำงานเก็บเงินมาเพื่อใช้ชีวิตดีๆค่ะใช้เงินให้ชื่นใจกับที่เราหามา
งั้นสรุปง่ายๆสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า หลายๆคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยการซื้อรถแบบนี้ที่ถามคำถามเนี้ยเพราะว่าเขามองว่าฟุ่มเฟือย เกินความจำเป็นแต่ผมก็จะบอกว่าวันนี้ถ้าคุณมีประสบความสำเร็จ
อืม
ทุกช่วงเวลาของเขามันมีมูลค่า
ใช่
สำหรับวันนี้นะฮะอยากให้กำไรสรุปหน่อยแล้วกันว่า เป็นยังไงบ้าง Lexus วันนี้
โคตรดี
นะฮะก็นี่มันคืออีกแง่มุมของคนที่นั่งรถตู้แทบทุกวันใช้ทุกวันนะครับก็ลองไปปรับเปลี่ยนเวทดูสำหรับคนที่กำลังจะอยากจะได้รถจริงๆนะฮะก็ลองดูครับให้ฝากหน่อยฝากช่องหน่อยให้คนไปติดตามหน่อยคุณไม่ถ่าย
อือฮึ
YouTube เลยอ่ะ
คือจริงๆต้องบอกนะคะว่ากำไรอะอยากกลับมาทำ YouTube มากแต่ว่าด้วยภารกิจหลายๆอย่างเลยทำให้ไม่ได้กลับมาทำนะคะ
คุณติดผู้ชายใช่ป่ะตอนหลังเนี่ย
เจ้านายเป็นผู้ชายใช้งานหนักค่ะ
ไม่ใช่คุณติดผู้ชายอยู่คนนึง ชื่อชาร์ตติดภารกิจครับติดผู้ชายคือติดลูกลูกยังเล็กอยู่
<chuckles> ไม่เลยไม่เลยลูกไม่ใช่ภาระในการที่ทำให้กำไรไม่สามารถถ่าย YouTube ได้มันอยู่ที่อารมณ์กำไรนะคะมัน
ขนาดผมยังถ่ายได้เลยขนาดเมียผมด่าทุกวันผมยังถ่ายคลิปได้อยู่เลย
อื
<laughs> ก็อย่างนี้ฝากติดตามด้วยอยากเห็นคุณกำไรทำ
ม
YouTube ต่อทำ TikTok อยู่นะฮะฝากติดตามด้วยแล้วกันวันนี้ขอบคุณคุณกำไรมากนะฮะที่เข้ามาให้สีสันแล้วกันให้แนวในการที่ใช้รถตู้อีกแบบหนึ่งในมุมผู้หญิงแล้วกันครับ
อืม
ไปนะฮะ
สวัสดีค่ะ